คนโคราชกันเองบ่ต้องเกรงใจกันหรอกพี่น้อง ซ้อมพูดภาษาโคราชไว้เพื่อได้ไปเป็นเขยทางโคราช โคราชว่างไดก่อนนะคันเว้าโคราช
โคราชบ้านเอง
ต้องเกรงใจกันบ่
ต้องเกรงใจกัน ไปกินข้าวกับแจ
เออแกกับฉันนี่บ่
แจกับฉัน
โง่ขึ้น สวัสดีครับพี่น้องบ่าวหนองบัวครับผม ทักทายบรรยากาศยามแลงครับฝนตกลิ้นแซะๆพี่น้อง มืดๆครึมๆจังหน่อยครับบรรยากาศฝนตกลิ้นพี่น้อง มื้อนี้ มี ของฝาก จาก FC มาหลายพอสมควรครับพี่น้อง ตอนแรกผมมาที่บ่ถ่ายเพราะว่าบางอย่างผมแกะไปแล้วนะครับเนาะ ก็ ยันของมันเสียหายแกะไปแล้วก็มีครับมื้อนี้เลยมา มี คนส่งมาเสริมอีกผู้หนึ่งนะครับเนาะ ก็เลยบ่าวหนองบัวก็เลยสิแกะให้พี่น้องเบิ่งนำแล้วก็มีเรื่องเล่าจักหน่อยครับมื้อนี้ กล่องแรกเป็น นี่ครับมาแบบเละเลยครับ กินทุเรียนมากแล้วพี่น้อง บ่โซฟาอีกแล้วบ่าวหนองบัวบ่กินทุเรียนนะครับเนาะ บ่าวหนองบัวบ่กินทุเรียนกินบ่โซฟาปานใดครับ ก็เป็น ทุเรียนกล่องครับ คุกกี้ครีมทุเรียน กับไอ้ สละอินโด สละอินโดครับส่งมาจาก ขออนุญาตเอ่ยนามน้อยนึงนะครับเนาะ พี่ ศิรินาถครับจากจังหวัดนครศรีธรรมราชเนาะครับเนาะ ส่งมาให้บ่าวหนองบัว กะสภาพกล่องมาเละเลยพี่น้องเละ แล้วก็ของข้างในรู้สึกว่าจะช้ำ เสียหายหลายครับ ขนส่งเฮ็ดมามุ่นเลยครับกล่อง สภาพบ่อันนั้นปานใดครับ สำหรับสละอินโดพี่น้อง บ่าวหนองบัวก็บ่เคยกินหรอกครับเคยกินแต่อัน เพิ่นเอิ้นหยังครับละกำบ่ครับ ที่ออกเปรี้ยวๆหวานๆนั่นครับ ที่นวลสีเหลืองๆ อันนี้บ่เคยกินครับ เพิ่นส่งมาหลายมื้อครับมันเลยเป็น กว่าสิฮอด มันช้ำมันหยังเหมือน ถูกโยนถูกหยังหลายไหมครับ มุนเละมาเลยครับกล่อง จังยังแซ่บอยู่ครับ อันนี้จากพี่ศิรินาถจาก จังหวัด นครศรีธรรมราช ภาคใต้เนาะภาคใต้ครับพี่น้อง พี่น้องจากภาคใต้ส่งมาให้หลายอยู่ครับ สละ ผ่านมากล่องนี้ครับ กล่องนี้ผมก็แกะแล้ว เพราะว่าคนส่งบ่ได้แจ้งผมมาครับเป็น เพิ่นแทนว่าคุณยายเนาะครับเนาะคุณยายเพิ่นถือรางวัลขายลอตเตอรี่เพิ่นถือรางวัลที่4 2ใบพี่น้อง ถือรางวัลที่4 2ใบ จากแผงบ่าวหนองบัวนะครับเนาะเพิ่นก็ให้ทิปให้หยัง บ่าวหนองบัวก็ได้ฮอดทิปบ่ได้หรอกเพิ่นก็ส่ง ขนมมาให้อีก ก็ ขอบคุณคุณยายอีกเทื่อนึงครับขอบคุณพี่ที่ส่ง สละอินโดมาให้นำเนาะครับเนาะ มีจาก สิริประภาเนาะครับเนาะอันนี้เพิ่นถือลอตเตอรี่นำผมมาแกะเบิ่งแล้วครับ เป็นขนมถั่วตัดครับ หลากหลาย ใจดีครับบ่าวหนองบัวได้ทั้งทิปยังส่งขนมกลับมาให้อีกเพิ่มมาให้อีกอยู่ครับ6อันครับขนมถั่วตัด กินเมื่อวานสิได้ แบ่งพี่น้องนำพุ่นล่ะครับนี่6ถุงครับมี6ถุง ถั่วตัด ขอบคุณหลายๆครับ อันนี้กล่องนี้มาใหม่สดๆพี่น้อง ผู้นี้ก็ส่งมาให้หลายเทื่อแล้วครับ ส่งของมาให้หลายเทื่อแล้วพวกนี้ คนเดียวกับที่ส่งถาดแล้วครับ ส่งถาดมาให้ เต็มกล่องเลยพี่น้องนี่ครับ จังไหนสิเนาะ นี่กุนเชียง พี่น้อง กุนเชียง กุนเชียงแล้วก็ หมูหยองครับ หมูหยอง มีโคราชพร้อมซอสสำเร็จรูป มีโคราชโอ้โหสิได้กินมีโคราชแล้ววันนี้พี่น้องบ่เคยกินจักเทื่อครับมีโคราช สิได้ลองมันนี้พี่น้อง แสดงว่าเอาไปผัดได้เลยนะครับนี่มีโคราชพร้อม ซอสผัดสำเร็จรูป มีโคราชมาอีก2แพ็คใหญ่ๆครับ แล้วก็มีหมูย่อ ครับ หมูย่อแบบแผ่นแบบแผ่นมา2แล้วก็หมูย่อแบบก้อนกลมอีก6ครับ จากกรุงเทพ แต่ว่าเพิ่นสั่งของจากโคราชมาให้ครับ ขอบคุณอีกเทื่อนึงครับขอบคุณ ทั้ง3เจ้าทั้ง3พี่ๆที่ส่งมาให้นะครับเนาะ ดีใจหลายพี่น้องก็เดี๋ยวค่อยไปต่อเป็น คลิป กับข้าวกันแล้วกันพี่น้อง เพื่อสิเอาของไปเฮ็ดกับข้าวต่อเนาะครับเนาะ ก็มันหลายก็อาจจะได้แจกจ่ายให้ญาติพี่น้องกินนำนะครับกินบ่ทันนะครับ ตัดภาพเข้ามาในห้องครัวครับพี่น้อง อยู่กับ เส้นหมี่โคราชครับสำเร็จนะพี่น้องนะมีน้ำซอสมานำครับ ทางบัวสิผัด หมี่โคราช สู่คุณยายกินครับฝนก็ตกครับพี่น้อง ฝนตก นะพี่น้องมีซอสสำเร็จมานำครับ ครับเริ่มขั้นตอนพี่น้อง เจียวหมูก่อนครับ นั่งบัวจะเพิ่มหมูลงไปครับ สามชั้นพี่น้องมืดจังน้อยเนาะครับเนาะค่ำแล้วครับ มืดจังน้อย มาเด้อมากิน คั่วหมี่ กระฉันเด้อ โอ้โหโคราชเป็นเลยไป นะโคราชสำเนียงอีสานพี่น้อง ฝนก็ตกละลืมละลืมคิดไปทางไหน ไปไหน ไปไหนที่นี่ได้ อยู่บ้านให้กับเขา อยู่บ้านให้กับเขา ให้คุณยายกิน โคราชเกินเนาะ โคราชคือออกไปทางสุพรรณเนาะโคราชนี่ คั่วหมี่โคราชพี่น้อง อันนี้ฉันใส่หมูดา ชื่ออะไรสำเนียงโคราช คั่วหมี่โคราชให้คุณยายกิน ตะซักบ่อยู่ตะซักไปนอนนะ บ่ได้ปะกันหลายมื้อหรอกคุณยายกับตะซักบัดนี้ นี่เจียวหอมครับ ใส่หอมดา ใส่หอมแดงดา ด้าเด้งด้าเด้ง สายโคราชตรงนี้ด้าเด้งพี่น้อง ขออภัยเด้อถ้าสำเนียงบ่ ได้ปานใด คนโคราชกันเองบ่ต้องเกรงใจกันดอกพี่น้อง ซ้อมพูดภาษาโคราชไว้เพื่อได้ไปเป็นเขยทางโคราช เจียวหอมแดง มันหอมๆจักหน่อย แม่นบ่ล่ะมันโคราชบ่ล่ะแม่นบ่ เป็นคนโคราชแต่มาอยู่หนองบัวนาน เลยจำภาษาโคราชไม่ได้ พอ หอมแดงหอมแล้วก็ใส่ซอสครับ ซอสผัดหมี่โคราชพี่น้อง ผัดสองห่อเลยครับมัน อันนี้มันเป็นสำเร็จมาแล้วนะครับแต่ผมเติมหมูกับหอมแดงครับ อยากให้มีเนื้อสัตว์จังหน่อยครับ คุณเคยกินครับคุณย่าเคยกินผัดหมี่โคราชป่ะครับ
บ่
คุณย่าบอกโคราชป่ะครับ
โคราชก็เว้าคือเฮานี่ตัว
แม่นนี่ติ
อีสานคือกันอยู่
เจ้
สิเชียงแต่ว่าเป็นโง่บ่นั่นตัว
เอาคือกันกับเฮานี่ติ
คนโคราชกันเอง
มีคือดอกมีคือดอก อย่ามาหาว่ามีคือดอก
โคราชบ้านเอง
อย่ามาหาว่าหลายมีคือดอกโคราชกับหนองบัวจะไปคือกันได้กะจังกะได
เองกะแจแจกะเอง
จักไก่ อุ้ยกลิ่นหอมมาแล้วครับพี่น้องมัน ลองบัวเติมพริกป่นลงไปน้ำครับ เพิ่มความเผ็ดจักหน่อยครับ ถือสูตรบ่เนาะสีช่องของอะไรนะครับพี่น้องเฮ็ดบ่ถือสูตร แต่ว่าผงมันสำเร็จแล้วมันก็เฮ็ดบ่ยากนะครับ พอหอมแล้วก็สิเติมน้ำครับน้ำเปล่าครับ โอ้เต็มแก้วเลยครับเพราะว่าสองห่อนะครับ มีสองห่อ ได้ซองน้ำจน กำลังสิลง ครับอันนี้ นี่ครับพี่น้องพอเติมน้ำแล้วก็ใส่เส้นลงไปครับวันนี้ก็คือ บดเส้นมันให้มัน อ่อนๆครับ เทเส้นให้มันจุ่มน้ำครับ เดือดเดือดครอบครับแล้ว บ่าวหนองบัวก็สิเบาแก๊สแล้วก็คนไปเรื่อยๆครับ ฝนก็ละลืม ฝนก็ละลืมแฉะแฉะ ฉันบ่บวชดอกแม่ฉันจะเอาเมีย พี่น้อง น้ำก็เริ่มงวดแล้ว ใครมีผักอะไรก็ใส่นะครับ ใครมีผักอะไรก็ใส่ มื้อนี้บ่าวหนองบัวมีแค่ต้นหอมบ่าวหนองบัวจะใส่ต้นหอมได้ นี่ ต้นหอมได้ใครมีถั่วงอกก็ใส่ถั่วงอก หอมคือหลายแท้ พอจิไปเป็นเขยโคราชได้ไหมพี่น้อง ฝีมือแบบนี้ เสร็จแล้วพี่น้อง ติชมได้นะครับ มากินคั่วหมี่โคราชกับฉันเด้อ ฝนก็ตกละลืมละลืม พร้อมเสิร์ฟให้คุณยายครับ ให้คุณยายเป็นคนชิมครับพี่น้อง
แม่ทอดหมูไว้เที่ยง
จานใหญ่เลยครับสองห่อครับ โอ้สามชั้น เรียบร้อยครับพี่น้องผัดหมี่โคราชสไตล์บ่าวหนองบัวครับผม ของฝากจากเมืองโคราชครับพี่น้อง ผ่านมาครับติชมมาได้นะครับสูตรตรงใดมันผิดตรงใดมัน บ่ถูกครับบ่รู้ว่าเส้นหมี่ก็นุ่มๆอยู่เลยครับเส้นหมี่ นุ่มๆอยู่ครับ เดี๋ยวให้คุณยายเป็นคนชิมครับ
จ้าพี่น้องหวัดดีท่ามกลางสายฝนบัดนี้ฝนตกสวดๆอยู่บัดนี้
ค่ำแล้วครับพี่น้อง
เอ้ยค่ำแล้ว
มีเมนูมาเสิร์ฟคุณยายครับ
บ่าวหนองบัวเฮ็ดอีหยังบ่ให้กิน ผัดหมี่โคราชพะนะเลยบอกแม่ว่าให้แม่กินซิมเบิ่งเบิ่งพะนะ
เคยกินบ่
ซิมลองเบิ่ง
เคยกินบ่
บ่ เคยกินแต่ผัดหมี่เจ้าของนั่นล่ะ
กินให้เบิ่งเนาะ
มี น้องผัดหมี่หนองบัว บ่เคยกินผัดหมี่โคราชเบิ่งรสชาติสิเป็นจั่งใดเอิ้นพี่น้องมากินนำกันเด้อพี่น้องเอ้ย แซ่บๆ มันก็เป็นตาฮ้อนแท้
ฮ้อนกับป้อแล้วเนาะ
สิซิมอวดเพิ่นจะบ่ลวกปากเวอร์เจ้าของซะติ
เป็นได้ครับเป็นได้ครับเป็นได้ครับ
จับจับ จับอยู่จับอยู่ ยกก้อย
ยกก้อยอย่าง
แชมพู
มีสำเร็จ เขาปรุงมาแล้วเด้มันมีน้ำซอสมาปรุงมาแล้ว ไม่ได้ปรุงเองเด้
วันฝีมือเจ้าของมาแม่นติ
ผมมาเติมหมูซื่อๆเติมพริกป่นเติมหมู น่าใส่บ่
บ่ว่ามักสมไปนะ
บ่มักสม จำนี่บ่พอดีแล้วบ่ยังในรสชาติ
พอแล้ว แซ่บอยู่ แซ่บก็ผัดหมี่ธรรมดาอยู่ รสชาติมันสิออกเป็นหวานนิด เค็มหน่อย ก็ออกมัน มันหมู
มันหมูทำสั้นเจ๊
แซ่บแซ่บอยู่ แซ่บอยู่พี่น้อง
ป้าเถอะให้กินข้ามใหญ่จังเลย ฝนก็ตก
ผัดหมี่โคราชแม่นบ่
ผัดหมี่โคราชด้วยนี่
แซ่บอยู่
แซ่บอยู่เตี๋ยกินกับตำบักหุ่งเนาะคือสิแซ่บเนาะ
แซ่บแบบของเพิ่นอยู่ แต่ว่าคัน
เข้ากันบ่ กับตำบักหุ่งเข้ากันบ่
ตำบักหุ่งเข้ากันพอดีเลย ทำยังไงวะตรง
เบอร์
แซ่บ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 
ฝนก็ตกครับเสียงฝนอาจจะแห้งนะครับเนาะ กะประมาณนี้แหละครับพี่น้องสิล่าไปซ้ำนี่แหละเอาคุณยายปิด คำสั่งล่าให้นะ ฝนตกแห้งโพด
ฝนก็ดีดีพี่น้องเอ้ยมื้ออื่นจะได้ไปลกกาดำนาเลยบุ จังค่อยไปเห็นกันอยู่ทุ่งนาอีกบ่เนี่ย
คำยังไงคือยังบาวโคราชลูกคุณยายสั่งล่าครับ
คำสั่งล่า
คำสั่งล่าจากคุณยายครับผม
เพราะว่าฝนตกเบ้าแห้งจังค่อยเพิ่นจังได้ยินสมมุติฝนก็ตกแห้ง
เสียงฝนเลยเขาแห้งข้างในบุนี่ ครับพี่น้องคุณเบ้ยวานนุ่มโคราชมาเองมาทีนี้ได้กินมีโคราช คำใหญ่ ไม่ต้องเขินไม่ต้องเขิน มีลูกเป็นยูทูบเบอร์ต้องสิล่ะ
พี่น้องเอ้ย ลูกเป็นยูทูบเบอร์ บอกเฮ็ดหยังก็ได้เฮ็ดนำมัน แต่คนสิอยากนำคนสิขี้เดียดบ่
ประมาณนี้ครับพี่น้องพ้อกันใหม่คลิปหน้าครับ มื้อนี้คุณยายผ่านบ่ครับผ่านบ่ครับ
ผ่านผ่าน
ผ่านอยู่เนาะแซ่บอยู่เนาะ
เพราะว่าได้รสชาติได้ใส่พริกใส่หยัง พริกนี่ใส่พริกผงแม่นบ่
พริกป่นครับพริกป่น
พริกป่น พริกป่นแซ่บแซ่บ
ประมาณนี้ครับพี่น้องพ้อกันใหม่คลิปหน้าครับฝนตกแห้งหลายมื้อนี้ครับ เราสิเฮ็ดตะเวนกันจนค่ำครับ
กินแทนข้าวแล้วมันก็ซ้ำข้าวตัว
คุณยายแซ่บ กับตำส้มคือคักเนาะ
ครับ ก็กินกับถือกันกับตำส้มล่ะ
เนาะพ้อกันใหม่คลิปหน้า โชคดีสวัสดีครับ
สวัสดีจ้า
เอานำต่อ
ครับพี่น้องเอ้ย
เราบอกโคราชจะคำรู้สั่งล่าคำบอกโคราชอีหยังก่อน โคราชวางใดก่อนนะกันบอกโคราช
โคราชบ้านเอง
ต้องเกรงใจกันบ่
ต้องเกรงใจกัน ไปกินข้าวกับแจ
เออแกกับฉันนี่บ่
แจกับฉัน
โอ้ขึ้น ไปแล้วครับพี่น้อง